หนิงปณิตาสุดเสียใจหลังเซ็นหย่าจินแต่รู้ความจริงเกี่ยวกับมือที่3ทีหลัง หลังจากที่เป็นเรื่องราวมาพักใหญ่สำหรับกรณีเรื่องราวครอบครัวหนิงปณิตาธรรมวัฒนะกับสามีจินจรินทร์ธรรมวัฒนะที่ก่อนหน้านี้หนิงออกมาเปิดใจว่ากำลังตกลงในเรื่องของหนิงหย่าจิน ทั้งนี้มีรายงานจากวงในเพิ่มเติมว่าเรื่องการเซ็นใบหย่าของหนิงและจินนั้นเป็นเรื่องจริงแต่ก่อนหน้านี้ไม่มีใครทราบมาก่อนแม้กระทั่งเพื่อนสนิทของฝ่ายหญิงเองก็ตามโดยแหล่งข่าวดังกล่าวบอกด้วยว่าหนิงยอมเซ็นเพราะได้ไปเยอะมากแต่เรื่องที่ทำให้ทางด้านหนิงไม่พอใจและไปรู้มาว่าอดีตสามีหาทนายมาช่วยผู้หญิงที่ตัวเองดำเนินการฟ้องนั่นเอง ทั้งนี้วันที่ 4 กรกฎาคมเวลา 13 นาฬิกาหนิงปณิตาจะเดินทางไปยังศาลเยาวชนและครอบครัวเขตจตุจักรหลังจากที่เป็นโจทยื่นฟ้องสาวบุคคลที่ 3 ที่เข้ามายุ่งเกี่ยวกับสามีในข้อหาละเมิดเรียกค่าเสียหายกับบุคคลที่ 3 เมื่อวันที่ 30 พฤษภาคมแต่อีกฝ่ายไม่มาตามนัด